ในจิตใจมากครับที่ไปอันนี้ก็ผมก็ไม่ใช่โฆษณานะแต่ว่ามันไม่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครเคยไปมาแล้วเนี่ยมักจะกลับไปอีก
ค่ะ อื
ซึ่งผมก็คงจะไปอีกฮะ
ม
ก็คงจะนำเอาคณะของมูลนิธิเนี่ยไปนะครับ
ค่ะ
ไปนมัสการ โบราณสถานและก็พุทธภูมิอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะเพราะว่าเท่าที่ฟังหนูก็อยากไปเหมือนกันนะคะแต่ถ้ามีโครงการดีๆยังไงก็คือเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ค่ะหลวงพ่อคะที่หลวงพ่อไปประเทศอินเดียมาค่ะจากที่วัดอินเดียเนี่ยมีการนำข้อมูลต่างๆนำมาปรับปรุงวัดของเราบ้างหรือเปล่าคะ
ก็โยมก็ไปเป้าหมายเดิมก็ไปกราบนมัสการว่าในฐานะเราเป็นพระ
ค่ะ
อยากจะไปแดนพุทธภูมิ ก็ได้สมไปได้สมใจ ที่เราตั้งใจเอาไว้ แล้วก็อย่างที่ดร.พูดกี้ว่า อินเดียมันก็มีมนต์ขลังพอไปแล้วก็อยากไปอีก
<chuckles> ค่ะ
มาไปถึง3 ครั้ง
อ
3 คืรั้งก็เลยหยุดอยู่ยังไม่ได้ไปนานแล้ว
ม ค่ะ
ทีนี้ก็มาปรับปรุงเท่าที่เราทำได้ว่า
ค่ะ
อินเดียมันไม่มีอะไรมากเพราะส่วนใหญ่ถ้าวัดไทยก็เป็นสัญลักษณ์ของเหมือนวัดเบญจาวัดไทยพุทธคยานี่มีวัดไทยพุทธยาวัดไทยนาลันทาวัดไทยพาราณสีแต่นี่ว่าเราสร้างวัดในประเทศอินเดียนะเราพึ่งเขาไม่ได้มาก
อืม อือฮึ
เราพึ่งศรัทธาจากประเทศไทย
ค่ะ
ไม่เหมือนเราไปสร้างหนังในสร้างวัดในดินแดนอื่นเหมือนว่าสร้างวัดในสิงคโปร์นี่คนจีนศรัทธามากอาหารการกินเหลือเฟือไปสร้างวัดในอเมริกาก็คนไทยเยอะก็อยู่สบายที่อินเดียเนี่ยเขายึดติดกับศาสนาเขา
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ค่อยช่วยเราเท่าที่ควรแต่ว่าเราไปก็เพื่อหนึ่งไปไหว้ สิ่งที่เราปรารถนาดินแดนพุทธภูมิ อินเดียเขาก็ได้ประโยชน์คนไปมากก็นำเงินเข้าประเทศในฐานะที่ว่าไปท่องเที่ยว
ค่ะ
นั่นได้เงินเข้าประเทศแต่ว่าเราได้ในฐานะในทางจิตใจที่อาจารย์บอกเนี่ยว่า เป็นสถานที่ที่เราว่ามันศักดิ์สิทธิ์นะไปแล้วมันที่คนเคยไปไกลมานะก็เป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
มันกลับไม่เป็นเดินได้ไปถึงเป้าหมายแล้วก็คงเหมือนกันเอ๊ะมันทำให้เกิดพลัง
อื้อฮือ ค่ะ
เจริญพร
จริงๆแล้วทุกอย่างอยู่ที่จิตใจหมดเลยนะคะ
เจริญพร
ค่ะแล้วก็หนูได้ยินมาว่า watbantung เสรีมีการขยายวัดเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าคะเป็นที่จังหวัดประจวบ
อ๋อโยมคือเดิมทีเดียวอาตมาภาพไปซื้อที่ไว้ไม่ได้คิดจะสร้างวัด
ค่ะ อืมอ๋อค่ะ
แต่พอต่อมาสร้าง watbantung เสรีสำเร็จแล้วก็เห็นว่าวัดนี้มันแคบ เราทำอะไรที่ยิ่งใหญ่คงไม่ได้
ค่ะ
ก็เลย เอาที่ที่เราซื้อไว้ที่ประจวบทำวัดเพราะคนเขาอยากได้ทำรีสอร์ททำไม่อื่นเราเห็นว่าไม่ดีเราซื้อไว้ก็ทำวัดดีกว่าก็เลย14
อืม
พฤษภาปี 37 ก็เอาพระหินสั่งแกะพระหินไว้นานแล้วก็ไปตั้งไว้
ค่ะ
องค์25 ตัน10 องค์ ก็เลย
อ๋อ
คนส่วนใหญ่เขาเรียกวัดพระหินวัดพระหินเพราะว่าพื้นที่วัดทั้งหมดเนี่ยขุดตรงไหนก็เจอหินหมด
ค่ะ
ฉะนั้นที่นั่นอาตมาภาพก็มีสโลแกนไว้ว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกก็คือในวัดเนี่ยมีน้ำตกสองแห่งมีห้วยสวยเลี้ยงปลาคราฟไปสวยงาม
ค่ะ อืม
ไฟสว่างอาตมาพอไปเริ่มสร้างวัดก็ ไปให้ไฟคว้ามาลงเต็มที่เมื่อก่อนไม่มีไฟคว้าตรงนั้น
ค่ะ
ก็ไฟคว้าลงแล้วก็ทางสะดวกก็คือทางถนนของรัฐบาลถนนเพชรเกษมเส้นเอกของประเทศไทย
ค่ะ
ใครไปใต้ก็ต้องผ่านวัด
อืม ไปง่ายมากเลย
เจริญพรสะดวกอยู่ที่กิโลเมตรที่ 430บัดนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
สร้างโบสถ์จตุรมุขสำเร็จแล้วกำลังสร้างกำแพงแก้วอยู่
อืม
สร้างศาลาอารามวัฒนานนท์ สร้าง โรงอาหารเรียกว่าโรงทาน สร้างห้องสมาธิ สร้างที่อยู่ที่อาศัยสำหรับพระห้องน้ำห้องส้วมหลายชุด
ค่ะ
แล้วก็กำลังสร้างโยมไปสร้างเจดีย์หอพระไตรปิฎกให้กำลังจะสำเร็จ
อ๋อ
อาตมาก็ปรับปรุงสถานที่ตอนนี้กำลัง ดูดีสวยงามและกำลังขออนุญาตเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายเจริญพร
ค่ะ ไม่ทราบว่าเท่าที่ฟังนี่คือสร้างเยอะมากเลยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะหลวงพ่อ
300 ไร่โดยประมาณเจริญพร
โอ้ย ใหญ่มากเลยนะคะ 300 ไร่
ใหญ่มากเพราะว่ากรมป่าไม้ก็ยกให้อีก200 ไร่ตอนที่ดร.สุวิทย์คุณกิติ
อือหือ ค่ะ
นิมนต์ไปที่เขาใหญ่ให้พระช่วยดูแลให้เพราะว่าที่วัดมันคาบเกี่ยวกันอยู่ ไอ้หลังภูเขาเนี่ยก็มี ที่ของกรมป่าไม้เขาเลยยกให้วัดเนี่ยฉะนั้นโยม
ค่ะ
ใครจะไปสร้างเราก็อนุญาตได้แล้วก็ วัดก็ปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็
ค่ะ
ปลูกต้นปาล์มไว้บางส่วนเจริญพรก็เลย
ค่ะ
ใครไปแล้วก็ชื่นชมเพราะสถานที่รื่นรมร่มเย็นเหมาะสมจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมหรือที่อยู่ที่อาศัยของผู้ปฏิบัติธรรมเจริญพร
ค่ะไม่ทราบว่าวัดนี้ชื่อว่าวัดอะไรคะหลวงพ่อ
ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าวัดสวนพระหิน
สวนพระหิน
เจริญพรเมื่อก่อนมาเรียกว่าสำนักปฏิบัติธรรมสวนพระหิน
ค่ะ อื
ตอนนี้ขออนุญาตเป็นวัดกำลังดำเนินการอยู่ชาวบ้านทั่วไปเรียกวัดสวนพระหิน
ม
อยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยเจริญพรกิโลเมตรที่ 430ตรงนั้นมันตรงกลางถนนเป็นเกาะ
อ๋อ อืม
ที่ทางกรมทางหลวงเขาทำเป็นที่จอดรถว่ารถ ทั้งหมดไปเติมน้ำมันที่นั่นจอดที่นั่น มีไอ้ที่เรียกว่าของกรมทางหลวง
ค่ะ
สะดวกเจริญพร
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วการเดินทางไม่ยากเลยนะคะเพราะเป็นเส้นทางที่ง่ายมากนะคะแล้วเท่าที่ฟังจากบรรยากาศวัดนี่คือร่มรื่นมากเลยค่ะ
งานเจริญพรแล้วโอกาสหน้าถ้าโยมมีเวลาก็เชิญไปชมด้วยตัวเองได้เพราะว่า สถานที่เนี่ย คนไปเห็นแล้วก็ชอบสุดบรรยายเพราะว่า ในวัดเราก็มีโคมีกระบือมีหมูป่าเลี้ยงไว้
อื ม
เพราะว่าในวัดนี้เราจะอนุรักษ์ห้ามทำลายสัตว์
ค่ะ
โคกระบือนี่ประมาณ15ตัวที่ไถ่ชีวิต เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แจกเกษตรกรไป เป็นจำนวนไม่น้อยนี่เอาไปเลี้ยงไว้
ค่ะ
บางส่วนเดี๋ยวก่อน
ค่ะแล้วถ้ามีประชาชนหรือว่า ผู้ชมอะค่ะสนใจที่อยากจะร่วมทำบุญตอนนี้มีกิจกรรมหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เจ้าพรถ้าที่นี่สำหรับเป็นสองแห่งโยมที่นี่กำลังสร้างที่พัก
ค่ะ
ตึกอเนกประสงค์ข้างล่างเป็นที่ทำบุญข้างบนเป็นที่อยู่ของพระ
ค่ะ
ถ้าโยมจะทำบุญก็มีเข้ามา ทุกวันเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็ซื้อหินซื้อทรายซื้อปูน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะมุงหลังคาเพราะว่าที่นี่ใช้พระทำเองโยมไม่ได้จ้าง
อืมค่ะ
เพราะว่าพระเคยเป็นช่างก่อสร้างก่อนที่มาบวชแล้วก็เมื่อมาบวชแล้วก็อยากจะช่วยศาสนาก็คือวัดเราไม่มีเงินมีทองมากมายก็เลยพระสร้างกันเองโยมมาเห็นก็ชอบใจก็เลย ส่งอิฐหินปูนทราย มาให้บ้างก็เลยส่วนประจวบนั้นโยมยังต้องสร้างที่พักผู้สูงอายุก็ต้องใช้เงินไม่น้อยเพราะหนึ่งสร้างกำแพงแก้วกำลังจ้างช่างอยู่ตอนนี้ล้านกว่าบาท ก็เลยต้องใช้เวลาประมาณ6
อืม
เดือน จึงจะสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ โยมต้องปรับปรุงอยู่เรื่อยเพราะวัดเนี่ยมันต้องซ่อมแซมปรับปรุง ตลอดเวลาเพราะว่า เราที่อยู่ที่อาศัยอยู่ในปัจจัยสี่ที่จำเป็นมากเพราะว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งพุทธกาลพุทธกาลนี่เราอยู่ในถ้ำในป่าได้เดี๋ยวนี้ต้องอยู่ที่อยู่ที่อาศัยที่มีที่มุงที่บังสำหรับคนเข้าไปใช้บริการ กันแดดกันฝนได้เจริญพร
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าผู้ใดนะคะที่มีจิตศรัทธาค่ะต้องการที่จะเข้าร่วมบริจาคหรือว่าเข้าร่วมเกี่ยวกับการสร้างวัดใหม่นะคะของเราที่จังหวัดประจวบก็คือสามารถติดต่อหลวงพ่อได้นะคะหรือเข้ามาติดต่อที่ watbantung เสรีที่นี่ก็ได้ ค่ะ
เจริญพร
แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะก็มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับธรรมะค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้หลวงพ่อช่วยฝากธรรมะดีๆหรือว่าหลักปฏิบัติธรรมง่ายๆค่ะที่ครอบครัวที่ดูอยู่หรือว่าผู้ชมทางบ้านสามารถดำเนินการได้
เจริญพรก็วันมาฆบูชาเพิ่งผ่านไปเจริญพรหลักใหญ่ของการสอนธรรมะหรือว่าพระเจ้าวางโครงสร้างในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งควบคุม ทั้งหมด เรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ก็อยู่ใน โอวาทปาติโมกข์